รู้ซึ้งความจน หม่ำกินข้าวกับน้ำปลา เปิดบ้านอลังการ ช่วยคนลำบาก โปรดิวเซอร์ดูถูก นั่งร้องไห้หน้าบ้านครับ ใครมาขอก็ให้ หม่ำ จ๊กมกครับ ตลกซุปตาครับ เปิดบ้านอลังการพื้นที่ สิบสอง ไร่ ย่านบางม่วง ให้น้องๆ แก๊งพิธีกรตลกชื่อดังครับ ล้วงลึก พาไปดูบ้านหรูหลังใหญ่ เปิดห้องสนุกเกอร์ครับ ที่เจ้าตัวบอกว่าชื่นชอบมากๆ บอกว่ากีฬาที่ชอบที่สุดคือสนุกเกอร์ วัยรุ่นไปเล่นไม่ยอมกลับบ้านเลย เมียต้องจูงลูกมาตาม หม่ำ จ๊กมกครับยังเผยให้ฟังอีกว่าเล่นเสียทุกวัน เล่นจนลูกแทบไม่ได้เข้าโรงเรียน เสียวันละหมื่นกว่าบาท เป็นปีๆตอนนี้มีโต๊ะสนุกเกอร์อยู่ที่บ้าน เอาไว้เตือนใจการพนันอย่าเข้าไปเล่น เพราะเล่นเสียทุกวัน เลิกเล่นถึงมีตังค์ซื้อบ้านหลังแรก ตอนอยู่กับพิเทพแรกๆติดสนุกเกอร์หนักมาก หม่ำครับยังควงมดภรรยาสุด love มานั่งเล่าสมัยตอนลำบากสุดๆ เมียท้องอ่อนๆกินข้าวกับน้ำปลาไม่มีเงินซื้อกับข้าว ตอนนั้นยังไม่ได้เข้ามาอยู่กรุงเทพ พอเข้ามาเป็นตลก มีเงินเคยเอาเงินทองมากอง เพราะเราไม่เคยเห็นไม่เคยมีกับเมีย หม่ำยังบอกอีกครับว่ามันเลยคำว่ารัก เลยคำว่าผัวเมียคู่ชีวิตคู่รัก มันเหนือกว่านั้นไปแล้ว พร้อมเผยชีวิตรักพบกันครั้งแรกในวงน้ำเต้าปูปลา เผยเคยเกือบหย่ากันแล้ว ทะเลาะกันเรื่องทำอาหาร เพราะสูตรใครสูตรมันทำไม่เหมือนกัน หม่ำบอกว่ามานั่งคิด เราทะเลาะกันเรื่องปัญญาอ่อนมาก ทะเลาะกันเรื่องเมียไม่ชอบให้เปิดร้านอาหาร มดบอกว่าผัวใจดีเกิน ทั้งเบิกทั้งช่วย เจ๊งไปสองล้านแล้ว เลยเลิกทำ บ้านหลังใหญ่มักมีคนมาเคาะประตูขอความช่วยเหลือหลายครั้ง เมียตลกซุปตาครับเผยว่าคนมาขอความช่วยเหลือดึกดึกดื่นดื่นมาขอค่ารถบ้างตกใจว่ารู้จักบ้านได้ยังไง แล้วหม่ำเปิดประตูให้เขาเข้ามาได้ยังไง หม่ำบอกว่าห้าทุ่มคนมานั่งร้องไห้บอกลำบากมาก ให้เมียไปเอาเงินมาให้ห้าพัน มีแบบนั่งมอเตอร์ไซค์มากับลูก บอกไม่มีเงินค่าเช่าบ้านก็ให้เขาไปสามพัน เราไม่รู้หรอกเขาจะเอาไปทำอะไร เราคิดว่าเราให้เขาไปแล้วจะเอาไปทำอะไรก็แล้วแต่ คนไม่เคยให้ใครไม่รู้ คนรับเขามีความสุขหรือเปล่า เขามีความสุขขนาดไหน ใครรู้จักหม่ำก็จะเป็นแบบนี้ เราขี้สงสารด้วย ความดีไม่มีขาย อยากได้ต้องหาเอาเอง แถมพื้นที่ในบ้านครับกว้างขวาง ก็เปิดให้เด็กมาเล่นฟุตบอลเล่นตะกร้อเล่นน้ำตกปลา วันเสาร์อาทิตย์เต็มไปหมด หม่ำยังเผยความในใจอาชีพตลก ใครมาดูถูกอาชีพ ผมจะโกรธมาก เคยทะเลาะกับโปรดิวเซอร์ครั้งหนึ่ง แต่ไม่ขอบอกชื่อ โปรดิวเซอร์คนนั้นบอกพอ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 แล้ว เล่นแบบนี้คาเฟ่ชัดๆ คาเฟ่แล้วเป็นอะไรวะ ตลกที่ไหนก็มาจากคาเฟ่ทั้งนั้น ตลกรุ่นหลังๆ กลัวหม่ำหมด หนุ่ยเชิญยิ้มยังบอกอีกว่า ตัวเองก็กลัวขณะที่แจ๊สชวนชื่นบอกว่าผมชอบหน้าพี่หม่ำมากเมียผมจะรู้ดีเวลาเจอหน้าหม่ำเขินมากด้วยหม่ำ จ๊กมกครับยังบอกอีกว่าเราเจอพี่เทพมาแล้วเราไม่กลัวอะไรแล้วไม่มีใครเล่นกับเขาได้นานเขาเล่นไม่เหมือนใครเล่นอะไรไม่เคยคุยเคยเล่นทิ้งทวนเพราะตอนแรกคิดว่าคงอยู่ไม่ได้แล้วออกก็ออกโดดถีบพี่เทพเลยกลายเป็นพี่เทพชอบอีกที่มาเล่น สองสาม เดือนเอาเงินใส่เก๊ะออกมากอง สองสาม แสนมีตังเยอะขนาดนั้นมาจากสาเหตุนี้ทั้งหลายทั้งมวลเล่นอะไรอยากจะบอกว่าต้องเป็นตัวเอง และนี่ก็เป็นบทสัมภาษณ์ของตลกซุปตาคนดังอย่างหม่ำ จ๊กมกครับ อีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงนะครับที่คุณจะสามารถติดตามและอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันกับเรานะครับอย่าลืมกดติดตาม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันนะครับ